รวมรถมือสอง jk ค่ะ มานำเสนอรถเก๋งราคาประหยัดให้ชมนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท Ford Fiesta สี่ ประตูค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ออโต้นะคะ รูปทรงดูดีทันสมัยพร้อมใช้นะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้หมด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ทั้งคัน ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็น ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ คอนโซลไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ภายในสวยกว้างค่ะ ใช้งานได้ปกติเลยทีเดียว เล่มเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนได้เลยนะคะ ตัวรถตามรูปเบื้องต้นเลยนะคะทุกท่าน ห้องเครื่องก็ยังดูดีนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถมือสองเน้นตามสภาพนะคะ สนใจดูรถได้ที่หน้ามหาลัยขอนแก่นค่ะ โทรคุยสอบถามนัดดูรถด้วยตนเองนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย สำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์หรือคอมเมนต์ไว้ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ